และนี่คือการเล่นซาต้าแบบ 100 ชั่วโมงเพื่อวิจัยพลังแฝงซาต้าใน EP สุดท้าย EP นี้จะสนุกมันและฮาแค่ไหนเราไปรับชมกันเลยครับ ในวันที่ 4 ของการวิจัยครับ ผมก็ได้เลือกเป็นพลังแฝง Holy Thunder หรือว่าพลังแฝง top tier ของ mage เลยนะครับ เพราะไม่ว่า mage ตัวไหนก็ใช้กันทั้งนั้น แม้กระทั่งคิกซี่ดูรัก GM ของเราก็ตาม ผมก็เลยมีความสงสัยที่ว่าถ้ามันเอามาออกให้ซาต้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงผนวกกับว่าผมเห็นว่ามือใหม่ซาต้าหลายๆคนน่ะจัดเซตไม่เป็น และเกมมันก็แนะนำพลังแฝงนี้มาให้ ผมก็เลยอยากจะรู้ว่ามัน combo กับซาต้าได้หรือไม่ เมื่อหยิบแล้วก็ต้องเห็นผลจริง พวกเราก็พากันไปตี creep จนเลเวล 4 แล้วเราก็ได้ทำการบินท่าเท่เก็บอลิสไปได้ แต่น่าเสียดายที่ผม sprint เก็บคาเฟ่ไม่ทัน แต่เพื่อนของเราก็ยังเก็บงานได้อยู่ fight ต่อมาก็ได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ผมไปเติมเลน carry มา แล้วเราก็เสียหยานไปในช็อตนี้ แล้วพวกเราก็ทำการพากันมาตีมังกร หลังจากนั้นผมก็ได้บินเพนที่พุ่งเข้ามาใส่กิลเดอร์ แต่ดันโดนกิลเดอร์ล็อกก่อนทำให้ผมได้ kill เพนไปในช็อตนี้เผลอๆได้ kill ลิเลียมาอีกตัว แต่น่าเสียดายที่ว่าลิเลียมันหนีไปได้ และไม่นานผมที่กำลังจะเดินลงไปเติมเพื่อน แต่ก็ดันเห็นเพนก่อน ผมเลยใช้ skill 2-1 เก็บเพนไปได้อย่างฮาๆตัดมาที่ตอน 4 นาที ผมได้ทำการบินลมคมกริบทำให้ fight นี้เราเสียเปรียบเป็นอย่างมาก เพราะไม่มี ulti ของซาต้าในการบินศัตรูแล้ว แต่ก็ยังโชคดีที่อีลินสามารถเก็บอลิสมาได้ และพอผมเห็นว่าลิเลียเนี่ยมันเดินแหลมมาก ผมก็เลยทำการ skill 2-1 แล้วก็บินใส่ลิเลียจนตาย และไม่นานเพนก็ได้บินมาปิดผม พอผมตายทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะแย่ลง ป้อมเราก็เริ่มทยอยพังลง และเราก็ได้ตายกันใน fight มังกรกระพริบตาอีกทีเราก็ได้มาโผล่กันที่ป้อมเลนบน แล้วก็ทำการบินอลิสไป แต่ปัญหามันก็คือมือผมลื่นนี่แหละเลยบินข้างหลังไปแทน แต่ว่าไม่เป็นไรเรายังได้เพนมาอยู่ หลังจากที่เรากอบกู้สถานการณ์ได้ทั้งป้อมเลนบนแล้วก็ได้ทั้ง Dark Slayer ทีมเราก็เลือกที่จะเปิด fight เลนบนเพราะว่าเห็นว่าคาเฟนี่กับอลิสเนี่ยเลือด low มากๆนับว่าทีมเรา save score กันได้ดีครับไม่มีใครตายเข้าได้ออกได้กันทุกคน และผมก็ได้แจ้ไปที่ป้อมเลนบนทีนึงแต่ทว่าความตายมันก็มาส่งถึงที่ผมแบบ Delivery โชคดีที่ว่าเราเสียไปแค่2คน และหวังว่าจะไม่เสียไปมากกว่านี้ นี่คือหนึ่งตัวอย่างของการสามัคคีในทีมที่ดีมากๆไม่แค่ผม 2-1 ทีมเราก็พร้อมใจเข้าไปเก็บกันแล้ว เห็นไหมนะครับ ทีมเรารับดีกันจริงๆเลย และนี่คือไฮไลท์ของเกมนี้นะครับ ผมได้ทำการบินใส่วันเดอร์แล้วก็คาเฟ่จะได้ double kill มาในที่สุด และทีมเราก็ได้ขึ้นไปจนถึงบาแลกแล้วก็กำลังจะจบบ้านศัตรูลงได้ แต่ลิเลียนาก็ทำการ poke สองแล้วก็ข่วนพลิก fight โชคดีที่ผมยังกู้สถานการณ์ได้อยู่ด้วยการบินลิเลียนาตายไปในที่สุด ใดๆก็ตามเราก็ต้องเสียนาคอสไปในช็อตนี้ แล้วพอดีกับว่า Dark เกิดด้วยทีนี้ก็เลยงานยุ่งเลยครับ ผมที่ว่าจะมาดักตรง Dark Slayer เพื่อดูว่าศัตรูจะมาหรือไม่ ก็โดนศัตรูโถมเข้ามา 2 ตัวจนถึงแก่ความตาย แล้วไอ้เต้าตัวแบกเราก็ตายไปด้วยเช่นกันทำไมตอนนี้มีแค่หยานที่กันเลนอยู่แล้วก็กิลเดอร์ที่มาโซน Dark อยู่นะครับพอถึงช่วง 15 นาที God Slayer ก็เกิด และเราก็ได้พลาดใน fight นี้ทำให้เกมนี้เราได้แพ้ไปในที่สุด และเราก็ได้บทสรุปว่า Holy Thunder เนี่ยใช้ในสถานการณ์ที่เจอตัวบางเยอะ เพราะ damage มันค่อนข้างแรง แต่แลกมากับความบางที่มีอย่างมหาศาล ถ้าจะออกให้สมดุลก็คงต้องออกชิ้นนี้ที่มี Mark of Frost ช่วง 4 นาที ช่วยให้เราสามารถ save ตัวเองได้ในช่วงต้นเกม ในชั่วโมงที่ 87 ของการทำวิจัย หรือว่าเกมที่ 2 ของคลิปนี้ ผมก็ได้ชนกับตัวที่มี damage กายภาพแรงมาก อย่างเช่นลิง และก็เวเลสเอนโซ ผมเรียกรองเท้าเกราะมากันฮีโร่พวกนี้และทุกคนเห็นไอ้แถบข้างๆนั่นไหมครับ และนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมคลิปนี้ถึงไม่มีเสียงนั่นเอง เป็นเพราะผมเปิดเพลงสลันอยู่นั่นเอง และผมก็ดันเจอเวเลสพอดี เอาเป็นว่าได้ยินสักนิดสักหน่อยก็คงไม่น่าติดลิขสิทธิ์หรอกมั้ง
ความมองให้ดวงดาวเป็นสักขีของผู้คนอีกล้านคน ว่าในวันนี้ตัวเธอนั้นจะเลือกเขา เธอลืมเรื่องเราและเธอทำให้ฉันสม
และหลังจากที่เก็บเวเลสมาได้ ผมก็ได้ทำการ dive ป้อมลาวิลเพื่อชิงความได้เปรียบให้กับ carry ฝั่งเรา และพวกเราก็ได้ทำการ fight กันอยู่หลายครั้ง มีรอดบ้างตายบ้าง แต่ส่วนใหญ่เกมนี้ผมจะแพ้เอนโซพิเศษ เพราะว่าเอนโซเนี่ยอึดเกินที่ผมจะบินได้ และดู damage ซาต้าดิ อิลูเมียเต็มหลอด 2-1 สไลด์ที่เดียวตายเลย และพอเราเข้าใจใน damage ของซาต้าแล้วทำให้เราสามารถเลือกท่าบินได้ดีขึ้น ว่าจังหวะไหนควรจะบินแบบไหนทำให้เกมนี้ผมเล่นง่ายมากขึ้น และพอตัดมาในนาทีที่ 12 ผมก็ได้รู้ข้อเสียของซาต้า Holy Thunder ว่าซาต้า Holy Thunder นั้นถึงแม้ว่าจะแรง แต่ก็แลกมากับความบางอย่างมหาศาล มันไม่สามารถรับ damage late game ของศัตรูได้ทำให้เราต้องแก้สถานการณ์ด้วยการออกของแท้งบางชิ้น ซึ่งมันทำให้เปลือง slot item เป็นอย่างมาก แต่ยังไงก็ตามฮีโร่เวททั้ง 4 ตัวของทีมเราก็สามารถกอบกู้สถานการณ์นี้มาได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และสามารถเก็บเอนโซไปได้ในช็อตนี้ และ fight สุดท้ายก็เกิดขึ้นตอนที่ว่าเวเลสเดินแหลมลงมา และผมก็ได้ทำการเก็บอิลูเมียและก็ลาวิลลงได้ทำให้ศัตรูตายไปจนถึง 4 ตัว พอทีมเราเริ่มได้เปรียบก็พากันไปดันป้อมศัตรูจนได้ barrack และเราก็จบบ้านกันได้อย่างสวยงาม และพี่ชายบินโคตรแอค ตัดมาใน 3 ชั่วโมงก่อนจบ challenge ผมได้กำลังเจอเคนที่กำลังลอยหลังผมอยู่ แต่นั่นแหละครับเคนแม่ง mana หมดแล้วมันก็ตายไม่รู้ตายได้ไง เอาเป็นว่าคลิปต่อจากนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ยาวๆของคลิปนี้เลยแล้วกัน เอาเป็นว่าอยากเห็นซาต้าที่ตายศูนย์แล้ว kill เยอะๆป่ะ นั่นแหละครับผมเอง
They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, I told you I will be. I'm the angel with the shotgun, fighting to the war, war. I don't care if heaven won't take me back.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect And whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head.
และเกมต่อไปผมก็เลือกที่จะกดกับน้องเพราะว่ากดคนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ และนี่คือเกมที่ผมคิดว่าน่าจะแย่ที่สุดในซีรีส์100 ชั่วโมงกันแล้วนะครับ เพราะว่าแค่ต้นเกมเขาก็เปิดกันยับขนาดนี้แล้วอ่ะ อีกอย่างคือเกมนี้ผมก็โชว์ฟอร์มออกมาไม่ค่อยได้ดีด้วยอะและที่เจ็บที่สุดเลยคือเม็ดฟ้าปั๊มมา เฮ้ยเน็ตกูเป็นไรเนี่ย กูเม็ดส้มไอ้สัสและนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงได้2 kill โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ครับเกมนี้ผมลืมอัดจอ และนี่ก็ปาไปนาทีที่ 4 แล้วนะครับ ผมได้ทำการบินเคน แต่มันก็ดันไม่ตาย แต่ด้วยความที่เน็ตผม ping ผมเลยเดินชนขื่อไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งออกมาแบบเท่ๆ ได้เวลาชำระแค้นแล้ว
ใจตัวเองท่านผู้เจริญ
และพวกเราก็ได้มังกรครับ จากนั้นก็บินเก็บ double kill ไปแบบเท่ๆ และในช็อตนี้ลิงก็ดูเหมือนว่าจะแค้นผม เข้ามาทุบแต่โดนผมสับของโหดเกิน จนกลายเป็นว่าผมได้ double kill มาในช็อตนี้ ลิงโดนเศษ skill ผมตาย ส่วนเอลซูก็โดน Agony ผม burst จนตายเลยครับ แล้วก็ชนะ และในอีก 3 เกมสุดท้ายนี้ เราจะมาดูกันว่าพลังแฝงอันไหนดีสุด โดยผมจะกดทั้งหมด 3 เกม 3 พลังแฝงเลยนะครับ โดยเกมนี้จะเป็น Holy Thunder ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันแรงมากๆเลย แต่ทุกคนไม่ต้องงงที่ว่าทำไมเกมนี้ได้ kill เยอะแปลกๆครับ ผมลืมเปลี่ยน ID ตอนเล่น ก็เลยเป็น ID rank Platinum แทน ไม่ต้องสืบว่าชนะหรือแพ้ครับ ชนะอยู่แล้ว และเราก็ได้ทำการมาเปลี่ยนพลังแฝงนิดหน่อยเพื่อจะได้ลองเล่นเซต Curse of Death และเกมนี้ผมก็ได้ใส่ skin ซาต้าเอสติเมอร์เพราะว่า skin แพงจะได้มีแรงพากย์นั่นเอง และช็อตนี้ผมก็ได้บินไปใส่ลิเลีย ถึงแม้ว่าจะโดน stun แต่ผมก็ได้เอา flicker มานะครับทำให้ผมสามารถเก็บได้ทั้งลิเลียแล้วก็อีลิน และเพื่อนเราก็รู้งานตีมังกรให้ซะด้วย ทีนี้ก็เลยไหลไปเวทป่าฝั่งศัตรูเลยครับ ไม่นาน fight ก็ได้เกิดขึ้นอีกรอบ แต่ทว่า fight ครั้งนี้กลับเป็นผมที่เกือบเอาตัวไม่รอด และน่าเสียดายครับที่การทำ damage ชุดเดียวของ Curse of Death ไม่แรงเท่า Holy Thunder ไม่ว่ายังไงถ้าเกิดทำเป็น combo Curse of Death ก็จะแรงกว่า Holy Thunder อยู่ดีครับ พอผมเกิดมาผมก็ได้ไปทำการดักอีลินและก็ลิเลียหน้าที่เลนล่าง และถึงแม้ว่าช็อตนี้ผมจะไม่ได้ kill ใครมาเลยก็ตาม แต่มันก็ทำให้ทีมเราได้เปรียบมากขึ้นในการ fight ครั้งต่อไป และนี่ก็คือวิธีการแก้อาเลนสำหรับคนที่เล่นซาต้าแล้วชนอาเลนไม่เป็น ซึ่งเราจะใช้ skill ใส่อาเลนให้ได้เยอะที่สุดจนอาเลน ulti และเราจะยืนนิ่งๆจนกว่าอาเลนจะลงมา ค่อยพุ่ง2รอบแล้วก็ปิด damage อาเลน และทุกคนรู้วิธีการแก้ทางคนที่ด่าว่าเราไม่มี skin บ้างไหมครับ ผมรู้ เพราะว่าผมใช้ฟูโยช็อปแน่นอนครับว่าเติมได้หมดไม่ว่าจะเป็นเติมเว็บเติมเกมเติมคูปองหรือเติมอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ละ ที่สำคัญคือรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน IG ฟูโยช็อปก็ได้ใส่โค้ดสกายรับส่วนลดไปเลยฟรีๆแถมเติม 100 บาทขึ้นไปก็สามารถสุ่มวงล้อได้ด้วยนะครับ add ไลน์ 280 ZNXOC ใช้แค่ Open ID เท่านั้น กินใหม่บีโลจาก 1,200เหลือ 630 บาท ลดไปเกือบครึ่ง ปลอดภัยแน่นอนเพราะไอดอลผมก็ใช้ร้านนี้เหมือนกัน เอ้ารู้ตัวอีกทีผมว่าชนะแล้วเหรอครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเกมสุดท้าย ผมขอแนะนำอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผมและคุณผู้ชมได้ในอนาคต คลิปนี้ผมทำนานมากและกินเมมไปถึง 20 กิกกันเลย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องสกายมีระบบสมัครสมาชิกเป็นนกเม็ดเขียวเม็ดฟ้าเม็ดม่วงแล้วก็เม็ดส้ม ไม่พอยังสามารถ donate ได้ทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ทั้ง stream ได้ด้วยนะครับ โดยในคอมจะอยู่ในปุ่มขอบคุณตรงนี้ ซึ่งสามารถเลือกจำนวนการ donate ได้ ส่วนในมือถือก็จะอยู่ตรงปุ่มขอบคุณตรงนี้เช่นกัน แล้วก็ตรงคอมเมนต์สามารถส่ง Super Thanks เป็นการ donate ให้ผมได้ด้วยนะครับ และไปรับชมเกมสุดท้ายกันดีกว่า เกมนี้ดูเหมือนจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยทำให้ผมนั้นลืมเอาพลังแฝง Sacred Protection มา แต่ก็ไม่เป็นไรถ้านี่จะเป็นการปิดซีรีส์ 100 ชั่วโมงเกี่ยวกับซาต้าอย่างสวยงาม หลังจากนั้นพวกเราก็ได้พากันมาตี Dark Slayer ก่อนที่จะลงไปปิดเอลสุแล้วก็อลิสแต่น่าเสียดายที่อลิสสามารถหนีไปได้จาก fight นี้ทำให้ผมสามารถบินแรกได้แค่เอลสุคนเดียว แต่ด้วยความแค้นผมก็ได้อลิสตายคาป้อมไปเลย และในขณะเดียวกันเราก็ได้ป้อมเลนล่างมาด้วยนับว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยครับ และช็อตนี้ผมเห็นว่าเพื่อนเนี่ยทำสวยมากๆ ผมก็เลยเลือกที่จะบินเข้าไปร้านเอรันดอร์แล้วก็ชิ่งไปใส่เอลสุใช่ครับ เราได้ flick เอลสุมาด้วยทำให้ใน fight ต่อไปผมสามารถเก็บ triple kill ได้อย่างสวยงาม และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ 100 ชั่วโมงในการวิจัยพลังแฝงซาต้าว่าอันไหนดีที่สุดนั่นเอง ส่วนข้อสรุปจะอยู่ในคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปรวม EP ทั้งหมด แล้วก็จะเป็นการรีเมคตัดต่อใหม่ทั้งหมดเลย คลิปนี้จะเป็นยังไงนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย และไม่ว่ายังไงปิดเทอมนี้ทุกคนก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ใกล้เปิดเทอมแล้ว หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ สวัสดีครับ